เออ
เดี๋ยวนะ
เอาดิ
โดนฮะ
เอาเอาเอาค่อยดึงมา โอ้ย ปลาพวง ปลาพวง
ไปติดต่อนั่นไงนั่นไงมาแล้วนั่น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 
มาแล้วมาเห็นขาวๆใช่ไหมโอ้ยมีดิ้นแล้วมีดิ้นแล้ว
เห็นไหม
สอง
สาม
สองหรือสาม อุ้ยสาม ปลาพวงสามเอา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 
เนี่ย ไปโตใหม่นะลูกไป
<laughs> มาได้ยังไง เฮ้ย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 เอาเอาเอาดึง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 เออ โอ้ย
มันโค้ง
คันโค้งดิ
สวัสดีค่ะพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ปันก็มาตกปลาหน้าดินนะคะหมายนี้ปันก็ไม่ได้มานานแล้วนะเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำแห้งแล้วก็มีชาวบ้านมาลงตะไคร้เวียแห่ตกปลากันไปก็เยอะนะคะเดี๋ยววันนี้ปันจะลองมาดูเพราะว่าน้ำขึ้นมาใหม่แล้วว่าปลาที่ออกใหม่เนี่ยมันเริ่มโตหรือยังหรือยังพอหลงเหลือให้ปันตกบ้างไหมเดี๋ยวเราชมและเป็นกำลังใจให้ปันปันกันค่ะเดี๋ยว อันนี้ปันใช้ลำตกนะคะคันนี้กับสองคันนั้นส่วนสองคันเนี้ยปันใช้ไส้เดือนค่ะทุกคนเดี๋ยวเราดูว่ามันจะกินอันไหนก่อน
อ่าคันข้าวนี้ใช้ไส้เดือน
ไส้เดือนใช่ค่ะอันนี้
ส่วนคันยาวๆนี่ใช้ลำ
ใช้ลำใช่ค่ะลองไงว่าอันไหนจะกินเนาะ
อ่า อืม
ก็รอชมกันค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ข้างใน
คันนั่นแหละนั่นแหละ เออ โดนไหม
โดนโดนโดน
โดนโดนนะครับดูโดนแล้วโดนแล้ว มาดึงดึงดึงเลย
อุ้ย
ปันปันไม่ได้มอง มาแล้วมาแล้ว อุ้ย
ปลานิล
ปลานิล อู้ไซส์สวยด้วยไซส์ ไซส์งามเลย วันนี้ตกกันหน้าดินนะครับนี่ วันนี้มาปันลองเปลี่ยนแนวบ้าง ลองใช้หน้าดินดูบ้าง
ใช่
<laughs> ได้แล้วครับตัวแรก เฮ้ยนานาดินตอดนินตอด นาดินตอด ปีลอกปีลอก อ่าน่ากระตุกมันโดนแล้วแหละเออ
เดี๋ยวนะ
เอาดิ
โดนฮะ
โดนนะครับแต่ไม่รู้ว่า ปลาอะไร
เป็นปลาอะไร
เออ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันไม่สู้เลยอะ
<laughs>
ฮะ มันโดนจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
เออไม่รู้
โดนปะ
ไม่เห็นสู้เลยอะ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออไม่มีอาการอะไรเลย
โอ้ โอ
เอ้าโดน
้
โอ้โห ปลาตาโต
โอ้ปลาตาโต
ปลากระมังนะครับ
ไปไปไปปล่อยไปก่อนเพราะว่าตัวมันเล็กเกินเล็กเกินกว่าที่เราจะเอามาใช้งาน แล้วติดด้วยนะ
<laughs>
ไปโตใหม่นะลูกไป
มาได้ยังไง เฮ้ย เอาเอาเอาดึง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 เออ โอ้ย
หางโค้งอะ
คันโค้งดิ ดึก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 แล้วก็ดึงไปเลย
หางโค้งเลยอะ
นี่ มาแล้ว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  เอาเอา
วันนี้
เอ้ยปะนี้อีกแล้วครับปะนี้อีกแล้ว
ใจเท่าเมื่อกี้เลยแต่ดึงแรงมาก
อืม
โอ้ยท้องป่องเลยอ่ะ
ก็อาจจะย้อนสอนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราอยู่หลังแดดอย่างเงี้ย แดดมันแรง
ย้อนสอนหรือย้อนแสง
ย้อนแสงขอโทษทีครับ <laughs> พูดผิด โอเคย้อนแสง เฮ้ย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  เอาเอาอุ้ย
อุ้ยอ่ะ
โดนยังโดนยังโดนยัง มันกระตุกอะกระตุกอีกปะ นะอะอยู่เอ้ย อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
อยู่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 
อยู่อยู่อยู่
คงนิดนึงนะ
เออคงนิดหนึ่งนะ
คงนิดนึง
<laughs>
แต่ว่าไม่มีการสู้เลย
ไม่สู้เลยเหรอ
คาดว่าน่าจะเป็นปลานิลปะสู้
สู้เว้ย มันก็คันก็โค้งอยู่นะ
อืม
ยังไง
โอ้ย
หุ้ยอะไรอะ ฮะ มันสู้เหรอ
นี่
อ๋อ อ๋อเราปิดเอ้ยปิดเราไม่มิดปิดนี่ไม่มิดนะตกใจหมดนึกว่าปลาตัวใหญ่ มาแล้วครับอืม
โอ้
โอ้ยปลานิล
ใช้ได้เลย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ต้องปลาไปลำบากมากเลยอะ
อ่า โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ ว่า คันริมคันริมคันนั้นสุดอ่า เปลี่ยนเปลี่ยนวิธีใหม่ครับใช้เป็นพลล่มแทนนะครับ ก็คือ เราใช้เป็นตะกร้อ ตะกร้อตะข่ายนะครับ มาลองดูว่ามันจะโดนวิธีนี้หรือเปล่า
อุ้ย
อะไร
อ๋อติดตะคัดไง
อ๋อติดตะคัดเอองงอะไร
มันยกหนักกันเนาะ
อืม นี่คันนี้นะครับลองดึงมาดูแล้วเพื่อให้มันเงียบไปนานก่อนอันนี้มันก็ตุกตึกตึกตึก
โอ้ยเหมือนตัวใหญ่เลยอืม
<laughs> ไม่ใช่ว่าไปติดขยะนะ
อืม
นู่นนะเฮ้ยโดนโดนนะ
โดนอะไรอะ
โดนปลาเห็นขาวๆอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โหย
ใช่เปล่า
อะไรเนี่ยอุ้ยมีมีตึ๊บตึ๊บด้วย มีตึ๊บตึ๊บ
เฮ้ยโดนอุ้ย ปันปัน
ฮะ
อุ้ยอุ้ยเอ้ยค่อยๆไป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 ใกล้ดิ อุ้ย เอาเอาเอาค่อยดึงมา โอ้ย ปลาพวง ปลาพวง
อ๋อมันติดแล้วนี่เองมันถึงได้เงียบไปเลย
โอ้สามตัว
เฮ้ย เราเล่นงานนี้แหละ
ใช้เทคนิคนี้เลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ปลาพวงได้เรื่อง
เขาท่าดีว่ะ
เออ <laughs> โอเคโอเค ถึงว่ามันเงียบไปเลยเนาะ
อืม
โอ้โดนปลาพวงนี่เอง โอเคครับมันกระตุกแล้ว
เอาหนึ่ง
เอาเอ็นย้อนเอา โดนแล้ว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  ใช่ปะ
น่าจะโดน
อืม
ให้เราก่อนหรือว่าดึงเลย
รอก่อนก็ได้เพื่อให้มันมาอีก
ดึงแล้ววะ
มันตึงแล้วไงอาจะเอาเลยใช่ไหมอ่ะเออดึงมาแล้วครับปะปันไม่รอแล้ว ปะปันดึงไปก่อนเลย
อันนี้ก็ใช้โพล่ม
ผลล่มผลล่ม ตะกร้อตะคัดนะครับ ตะกร้อตะข่าย
วันนี้มีเวลาต่อป่าน้อยมากเลยค่ะเพราะว่าปันนะต้องทำงานในไร่ก่อนนะมาถึงที่เนี่ยสามโมงแล้วนะคะ
อู้ปลาอะไรอะตัวใหญ่จังปลาช่อนมา
โอ้ ดูดิ
เฮ้ยอะไรอะ โอ้อีกแล้วค่อยๆดึง ค่อยๆดึง โอ้ย นี่ครับปลาพวงมาเป็นพวง
เฮ้ยแต่ไซส์สวยนะ
เออ อุ้ย อุ้ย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 แต่ที่ได้แล้วมีแค่ผลลงแค่อันเดียว ถ้าใช้สองอันนะโหสนุกเลย
ใช่ ใช่ อย่างนี้ไม่ต้องตกแบบใช้ไส้เดือนต่อไปมันก็ไม่ต้องหาขูดไส้เดือนแล้วนะ
อ่า
ใช้อันนี้สบายเลยค่ะ
อ่า
โห
นี่ใช้ได้ใช้ได้ใสสวย
อุ้ยเมื่อกี้ปลาใหญ่ขึ้นนะ
เออว่า
มันไม่ทันตัวเล็กไงอย่างที่ปานบอกอะ
ใช่ไอตัวแค่เนี้ย
ตัวเล็กกวนเยอะมากแม้กระทั่งปลาซิวควายขนาดนี้ปานยังตกได้อะ
อืม แล้วไปไหนแล้วปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วตกไปแล้วหลุดไปแล้วด้วย
อ่ะโอเคเดี๋ยวแก้ปลาก่อนครับ ย่อนเยอะๆนั่นแหละ อืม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 โดนแล้วโดนแล้วหนึ่ง
เริ่มดึงแล้ว
ไม่รู้โดนหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันมั่วมั่วเอา มันมันหัวเราะเลยนะ
เดี๋ยวเราดูนะว่ารอบนี้จะโดนกี่ตัว
อะไร
นะแต่ว่าเอ็นขยับแล้วยุกิยุกิ
อ่า
เงียบเลย
ใจเย็น คิดว่ากี่ตัว
สาม
สามเหรออ่ะน่ะเห็นไหมขยับแล้ว
พูดมากไม่ได้เดี๋ยวปลาหาย เขาเรียกว่าแสลงนะคะและหลายที่ก็คงจะถือและหลายที่ก็คงไม่ถือหรอกแสลงแปลว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปตกปลาแล้วเรา
ดูคันด้วยนะพูดไปอ่ะ
ก็ดูอยู่เลตามองทำไมล่ะ
คันข้าวมันดึง คันข้าวมันกระตุกทีนึงอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเวลาจะไปตกปลาแล้วมีคงมีคนสั่งปลาไว้อะ เบ็ดอาจจะไม่กินหรือไม่ก็อาจจะกินอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่คนถือ
ใจคอไม่ดีอ่ะ อืม
เพราะว่าของในน้ำมันมันมองไม่เห็นไง ในน้ำมีปลาบนบกมีปันปัน นั่งตกปลาอยู่
โดนแล้วแล้วเนี่ย
รู้แล้วว่าโดน
จะดึงได้ยังอะ
เพราะเธอบอกว่าให้เก็บไว้นานๆเผื่อโดนแล้วหลายตัว
<laughs> แล้วแต่ จะดึงเลยก็ได้แล้วแต่มันปันเลย เออ
อุ้ยรอบนี้หนักมาก
หนักนี่
เดี๋ยวรอดูว่ากี่ตัว
แต่ก็ไม่ละลายไอ้ลำไม่ละลายหรือเปล่า <laughs> หนัก
<laughs> หนักจริง เดี๋ยวเราดูซิกี่ตัว
อืมปันปันบอกหนักนะฮะโอ้โหสู้จัดสู้จัด อืม
ไอ้ที่สู้ไม่ใช่เลยนะ ไปติดต่อนั่นไงนั่นไงมาแล้วนั่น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 
มาแล้วมาเห็นขาวๆใช่ไหมโอ้ยมีดิ้นแล้วมีดิ้นแล้ว
นั่น
หนึ่งสองเห็นสองอยู่สอง
สาม
สองหรือสาม อุ้ยสาม ปลาพวงสามเอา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 
<laughs> เนี่ยปันเฮ้ยแล้วเป็นอย่างที่ปันพูดปันบอกว่าสามตัวแล้วมันก็ได้มาสามตัว นี่
ใช้ได้ใช้ได้
แบบนี้ก็เข้าท่าเลยสิไม่เปลืองลังด้วยเนี่ยลังยังติดอยู่
เออ
เดี๋ยวปันแก้ปลาก่อนนะคะ
อะไรนะ
มันตอดแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่เอ็นหย่อนแล้วนะ
เพิ่งจะปล่อยลงไปเองนะ
เธอเฟี้ยงไปปุ๊บลงปุ๊บมันตอดปั๊บ
อุ้ย
อย่าทำปันไข่หน้านะเฮ้ย
อ่าอีกอันนี้ก็ตอด อ่ะนะ นะ
เฮ้ยคันนี้ก็ตอดเห็นยังเห็นยัง
เฮ้ยมันตอดสองคันเลย
ปันบอกว่าตอด
เออใช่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  ฮะ ให้ไอ้คันนั้นตอดโดนแล้วมั้ง
ข้างใน
นั่นน่ะคันที่สองอ่ะ
เอ้ยไอ้คันนี้มันสลับปลายายถ้ามันไม่ดิ้งเนี่ยแสดงว่าเราไม่ดึง
เอ้ยมันย่อนแล้ว <laughs> นั่นนะ
เอา
โดนโดนแหละ
งั้นเอาคันนี้ก่อนนะ
อ่ะเอาสิคันนั้นก่อน
ถ้าเราเฟี้ยงสลับปลาใหญ่อะ
อ่า โดนไหม
ไม่รู้นะเบาอยู่
ก็มันไม่ทันหรอกปลาใหญ่มันไม่มาเพราะว่ามันโดนปลาตัวเล็กกวนนะ
ดูคันนี้ดิยิกยิกยุกยิกอะ ลงปุ๊บรอกินเลย
โดนมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่
โดน
นะนะ น่าบอกแล้ว
นั่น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 นี่ เอาตากล้องถือไว้ให้ปันแป๊บนึงเดี๋ยวปันจะดึงคันนี้ขึ้นมานะ
โอเคขอให้ผมถือไว้นะครับ
นั่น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 
ยังไง ยังไง โอ้โห หนักไหม
หนักมาก
กี่ตัวแล้วเนี่ย
อย่าให้ปันพูดเลยเมื่อกี้ปันบอกสามตัวมันมาสามตัว
ดูมันจะมาถึงสี่ตัวบ้างไหม เอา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  ใจเย็นๆช้าๆ โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอย่างน้อยมีสองแล้วแหละ สอง <laughs> สองจริงๆด้วย
เนี่ยได้ปลาซิวควายด้วย
โอ้ยสามสามสามมีปลาซิวควายติดเฉยเลย
ซิวควายก็มา จะบอกว่าปันจะบอกว่า ปลาซิวควายนะคะถ้าเอาไปแกงกะเหรี่ยงใส่มะแว้งหรือ มะแว้งหรือมะขามเปียกเนี่ยอร่อยมากอร่อยจนจมูกยุบอะเชื่อไหม อร่อยจริง
จมูกยุบเป็นยังไง <laughs>
อร่อยเกินยุบลงไปเลย หน้าลงเบะหน้าลงเบะ เดี๋ยวแก้ปลาก่อนนะคะดูหวานมาก นั่งอยู่ดีค่ะ
จะดึงแล้วจะดึงแล้ว เออ ไม่ต้องตวัดก็ได้มั้ง <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่เบ็ด
ดึงทุกครั้งลุ้นทุกครั้ง
เออลุ้น
ลงไปก่อนนะ
ลุ้นว่าจะได้กี่ตัว
ใช่
โดนไหมโดนเหมือนกัน โดนตลอดแหละแต่ดูว่าลุ้น ส่วนมากจะเป็นทีละสองตัวเนาะ
ใช่แล้วก็มีแต่ไซส์นี้นะคะ ไซส์ใหญ่ไม่มีไซส์ใหญ่กินไม่ทันแน่เลย
ใช่ไซส์ใหญ่กินไม่ทันนะ โอเค เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ
ไปดูคันนี้เลย
ครับอีกคันหนึ่งก็ขยับเหมือนกันเออ
อ๋อลืมไปว่าไม่ต้องไม่ต้องกระชาก
อะไร เออกระชากให้มันติดเป็นที่ใส่ดีแล้วมันจะได้รู้ว่าเพื่อปลามันอมไง นะยังไง
น่ะเอาเรื่อง
หนักเอาเรื่อง
ตะคัดด้วยนะ
วนติ้วๆเลยอ่ะ
เนี่ยสู้แล้วสู้แล้ว
อ๋อ กี่ตัว อย่างน้อยสองตัวแหละ สามตัว อุ้ยปลาพวงมาอีกแล้วเฮ้ยรอบนี้ไซส์ไซส์สวยนะ
สายสวยแต่มันไม่
เออ
มันไม่ค่อยโดนไงเนี่ย
อืม
ทุกคน โอ้
ใช้ได้ใช้ได้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาดูปลาที่ปันตกได้ค่ะนี่ปันก็มีเวลาตกปลาแค่สองชั่วโมงครึ่งนะคะถือว่าได้เยอะอะ เนี่ย ถือว่าได้เลยนะคะ
นี่ ปลานิลปลาตะเพียน
อืม
ไซส์รุ่นๆนู่นเลยนะ
อืม
ไซส์ใช้ได้เลย
นี่
อืม
ไปปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะได้กับข้าวกลับบ้านปลาฮุบใหญ่มาก
ปลาฮุบ
โอ้ แล้วก็ไม่กินเบ็ดแล้วนะ ไปปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ